บ้าน เอ๊ะอิศริยา ยอมไปก่อนถูกเชิญออกเปลี่ยนอาชีพเลิกเป็นนางเอก อดีตนางเอกชื่อดังที่ตอนนี้ผันตัวมาทำงานเบื้องหลังอย่างเอ๊ะอิศริยาที่ทั้งสวย ทั้งเก่งล่าสุด เอ๊ะมาเปิดใจผ่านทางรายการตอนนี้อยู่ ในวงการมากี่ปี 22 ปีตอนนั้นไปเจอพี่อุ๊บวิริยะแต่ตอนนั้น เชื่อไหมว่าเอ๊ะเด็กมากแบบ 15 ปีแล้ว เราไม่ได้คิดว่าเรามีแววอย่างแรกเรา ถ่ายหนังสือแล้วอย่างที่สองคือมิสมอเตอร์โชว์พอเข้าวงการปุ๊บโรงเรียนเชิญออกเลย อันนั้นเราโทษโรงเรียนไม่ได้ เพราะว่าเราก็คิดอะไร ไม่รอบคอบคือตอนนั้นเอ๊ะมีแต่เรียนแล้ว แม่ก็บอกว่า มันไม่ได้เราตั้งใจเรียนเกินไปจริง ๆ แม่อยากให้เรามีชีวิตที่กว้างกว่านั้น เราก็คิดว่าถ่ายแบบเล็กๆ น้อยๆ มันไม่น่าจะอะไรแต่โรงเรียนเขาก็รู้นะเราไม่คิดว่าจะได้แต่ดันได้แล้ว ก็ต้องออกเพราะว่าถ้าเราไม่ออกก็จะถูกเชิญออกคือจริง ๆ มันเป็นกฎ อยู่แล้ว แล้วทำไมต้องถูกเชิญออก ก็เขาห้ามเป็นดาราห้ามมาทำอะไรสักอย่างตอนนั้น ความรู้สึกก็อึ้งไปเลยแต่โชคดีสอบเทียบเลยค่ะ เข้ามา ในวงเลยคือเอจะโดนมาก เลยก็คือเรื่องสีผิวบางคนก็จะบูลลี่ฝังใจของเอว่ามันไม่ใช่บูลลี่ เอไม่ได้ฝังเป็นปมเออยู่ตรงนี้ เอเข้าใจว่าทุกคนก็ต้องมีการแสดงความเห็นแล้ว เรามาเป็นนางเอกคนก็ต้องมีความคาดหวังแล้ว พอเราไม่เป็นอย่างที่เขาคาดหวังเขาก็แสดงความเห็นปกติ แล้วทำไมอยู่ดีๆมาเป็นผู้จัด จริง ๆ ความฝันของเอ๊คือตอนเด็กๆ เอ๊ไม่ได้มีวี่แวว เป็นดาราแต่สิ่งที่เอ๊พอจะมีวี่แววได้ก็คือเรื่องเรียนแล้ว มันเป็นเรื่อง ที่ทำให้เราภูมิใจเราคิดว่า เราจะต้องเป็นด็อกเตอร์ก่อนอายุ 40 ปีมันเป็นความฝันแล้ว เราก็คิดว่าถ้าเราเล่นละครไม่มีทางที่เราจะเรียนปริญญาเอกได้เราก็ เลยวางแผนเราเล่นละครมาประมาณ 15 ปีมันถือว่าเป็นกำไรสุดๆแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่ได้ทำก็คือการเรียนต่อก็เลยวางแผนที่จะมาเป็นผู้จัดเพื่อที่ให้เรา มีเวลาในการมาเรียน อันนี้จริงไหม ได้ข่าวว่า เอ๊ะร้องไห้กลางกอง ไม่จริงเอ๊ะไม่เคยร้องไห้กลางกองเอ๊ะคิดว่าถ้าเราเป็นผู้ให้กำลังใจ ของคนทำงานทั้งกองถ้าอยู่ดีๆเรา ร้องไห้ทุกคนก็ใจฝ่อกันหมด มันไม่ได้ถ้าเอ๊ะอยู่ที่กองต่อให้เครียดยังไง เอ๊ะจะไม่ร้องไห้แต่ถ้าไปร้องกับแม่มี ที่ผ่านมาเคยมีแฟนไหม บางคนพูดว่าที่เอ๊ะบอกไม่มีเพราะว่าเป็นดาราเอ๊ะอายุขนาดนี้แล้ว เอ๊ะจะมีไม่ใช่เรื่องแปลกเพียงแต่ว่าเอ๊ะก็ไม่มีตั้งแต่เกิดเลย คือก่อนที่จะเข้าวงการคือชีวิตเรียนพอมาเข้าวงการตอน 15 ปีมีละครชีวิตก็โฟกัส แค่2เรื่องพออยู่แค่ตรงนั้น เราก็มีความสุขไม่ต้องมีก็ได้